สวัสดีค่ะ
จับตา เต้ยจรินทร์พร นางเอกช่องดัง ช่องน้อยสี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาได้สักพักแล้วสำหรับนางเอกสาวชื่อดัง เต้ยจรินทร์พร จูนเกียรติ อดีตนักแสดงสังกัด GMMTV ปัจจุบันสังกัดช่อง 3 มีผลงานออกมาให้แฟนได้ติดตามมากมาย บอกเลยว่าฮอตและปังไม่ไหว ล่าสุดเต้ยเปิดใจถึงเรื่องสัญญาช่อง 3 ว่า ยังร่วมงานกับทางช่องอยู่ ตอนนี้ก็มีละครอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังถ่ายอยู่ เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงการพูดคุย เต้ยกำลังนั่งทบทวนกับตัวเองค่ะว่า enjoy กับงานแบบไหน จริงๆ ก่อนจะมาตาลดา เต้ยก็คุยกับตัวเองอยู่ค่อนข้างเยอะว่าเราจะไปทางไหนดี จะไปทิศทางการแสดงต่อไปหรือจะไปทำเบื้องหลังดี มันมีหลายอย่างให้ได้คิดทบทวนเหมือนกัน พอมาตาลดาออกมาแล้วกระแสตอบรับดีมาก มันก็มีความอิ่มฟูในใจในฐานะนักแสดงและรู้สึก enjoy ส่วนเรื่องอนาคตเดี๋ยวขอตัดสินใจอีกทีนึง อยู่กับช่องจริงๆ เต้ยก็ค่อนข้าง enjoy เราได้ทำอะไรหลายอย่าง ขอไปตัดสินใจก่อน ตอนนี้เต้ยคิดถึงหนังด้วย คิดถึงใน feel นั้น แต่อยู่ที่ช่องก็เล่นหนังได้เหมือนกัน ขอบคุณทางช่องมากๆที่ให้โอกาสเต้ยในหลายๆตัวละคร แต่ขอเวลาตัดสินใจอีกที เต้ยเองคุยกับผู้ใหญ่ทางช่องตลอดถึงทิศทางของเรา
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ